นี้เราย่าจะใส่สอบอยู่
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีผมบางดำครับ
<laughs> แม่และกับหลานสิมาปอกน้องใหม่เบิ่งผลงานเอามึงดูพี่น้องแล้วเสริมสิมาให้ฟังก่อนนะค่ะ
จ้า สาวเสริมเดี๋ยวน้องใหม่มานี่
คำอัดไหลกับสิอัดพูดเนาะเธอเนาะกับสิซีหาคลิปพูดหลังจากอัดเสร็จเนี่ยเสริมกันเลาะหามาน้ำทางอีกจนค่ำนี่ล่ะค่อยมาบ้านเนี่ยพี่น้องมึงดูถึงล่าถึงหลานอัด
แม่น
โอ้น้องใหม่อันนี้เลย
ซอยกันไปเบิ่งเฮ็ดดอนได้ก็ไปเอาน้องใหม่พร้อมเบิ่งดูเนี่ยพี่น้องคุณน่ะ
โอ้โห
พี่น้องเห็นบ่ค่ะเบิ่งนี่อันนี้เฮ็ดปวกใกล้น้อยเฮาเต็มกระตาเดี๋ยวเฮาก็ไปซ่อมค่ะ
เดี๋ยวค่อย
นั่นเคยส่งออก
นั่นก็ซ่อมออกแล้วก็แม่มกไปวัดเนาะอ๋อไปวัด
ออกไปวัด
มึงได้ปะเนี่ยค่ะอันนี้เต็มปุโรพี่น้อง เอ้ยอันนี้ไผ่ปลากันมึง เบิ่งอันนี้ไผ่ปลาด้วยค่ะนี่มา
นี่กระสะ
กระสะว่ากระสะ
อันนี้
กระสะ
กับมี
กระสะปะเนี่ยค่ะ กระสะกับพ่อเป็นน้อยนี่น้อยเด้อค่ะมื้อนี้น่ะ พูดน่ะ สอนว่าค่ะเบิ่งน้องใหม่
เอาสอบมาไว้ทั้งพี่แล้วล่ะเอามาไว้ใส่เปียก
พี่น้อยเบิ่งดูบัดนี้เบิ่งน้องใหม่ดูค่ะ มาหากาบมื้อนี้อีหลีสมกับพี่ว่าพลังเขาจนเมิดอีหลีอยู่ค่ะ แล้วสมกับจนเมื่อยจนอันวินเมิดค่ะถึงหาแข่งกับคนถึงหาแข่งกับได้ละ
มาแล้วจ้ามาปอกซอยนะโอ
มึงดูพี่น้องเอาปอกไปเนี่ย้ค่ะกระซะกับบ่แม่นน้อยหน่อยๆที่แม่มึงดูปุ่นน่ะ มึงดู กระซะต้องเป็นกระซะง่ายกระดอกกระเดืออีหลี
มาครับมาปอกน้ำกันครับพี่น้องเพื่อน
มาปอกน้ำไม้ซอยกันค่ะ
ปอกอัดถุงเลยบ่เนี่ย
อัดถุงเลยครับมือนี้
มื้อนี้สิอัดถุงเด้อค่ะเพราะว่ามันหลายเด้อพี่น้องอัดถุงกิโลละ70 บาทคือเก่าค่ะ
เริ่มอัดถุงแล้วครับพี่น้อง
1 กิโล 70 บาทน้องนังดินสิได้หลายเด้อพี่น้องนี่ค่ะ กะมีแค่นี้เนาะเธอเนาะเนี่ย
แม่
<laughs> ปะเจียเอาลงคลิปไปพี่น้องมันสร้างเข้ามาหลายกะมีแค่นี้ก้อนเดียวยามมันหลายเสริมกะมีให้พี่น้องอยู่ดอกค่ะ
ครับ
นี่
มาเด้อจ้ามาปอกซอยนะจ้าจ้า
เดี๋ยวปอกกันซะนะครับ
ปอกซอยกันเด้อค่ะ
พี่น้อง
ปอกซอยกันค่ะ
มาเด้อจ้ามาปอกซอยนะจ้าจ้า
พี่น้องเพิ่นก็แนะนำขึ้นมาอยู่ค่ะว่าไอ้ปอกหน่อไม้น่ะ ปาดตั้งบนขึ้นมาน่ะแกะกลัวออกรถบัสซั่นค่ะ เอาก็แกะนี่แหล้วเนาะแม่เนาะจังสี่กะซ่าอยู่แต่ว่ากะไอ้เพิ่นสิได้หน่อไม้งามดีเนี่ยมันสิเหลือตรงนี้ให้กินได้พร้อมเนี่ยค่ะเห็นบ่เนี่ยพี่น้องเนี่ย
จ้า
เนาะแม่เนาะสิเหลือตรงนี้ให้กินได้พร้อม คันเอาปอกกลัวออกแล้วเฮาก็สิได้ตะเกียนทางลุ่มนี่หลายขึ้น โอ้หน่อไม้น่ะสอนนี่พี่น้องเอาค่ะ
เอาใส่
มึงดูพุ่นน่ะ นี่แหละค่ะก็สิเริ่มเข้ากะ
น้องใหม่น้อยใหญ่ๆจ้ะจะน้อยใหญ่
สิเริ่มเข้าฤดูกาลหน่อไม้แล้วเนาะแม่เนาะ
ใกล้แล้วจ้ะ
เพราะหน่อไม้ไผ่ป่านี่เพิ่นออกหลาย
ให้ปลา
ไม่ใส่นี่อ่ะ
ออกดกค่ะ
ใส่ตัวนู้นก็ได้ลูกใส่ตัวนี้ก็ได้
ซ่อมดีๆแล้วก็สิหนึ่งเด้อค่ะหนึ่งเป็นถุง
ขยับมานี่ เอาขยับมานี่
เอาถุงไหมพี่น้องเบิ่งได้เถอะที่ว่าเขาเฮ็ดแล้วแล้วนะอันนั้นเฮ็ดไปจะกินค่ะมี3ถุงอยู่
ไม่เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปส่ง
เอาเมื่อละเปล่า <laughs> โอ้ลืมตัดเล็บไหมที่ปะเนี่ยตาย
เอาไปส่งให้เพื่อน
เออ ฉันตัดฉันลืมเขาฉันปาดเล็บไหม
เอาแกเลย แม่ตอมแล้วแกเลย
ซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่พี่นะแม่ซ้อมแล้ว
เอา
ครับ
ไปแกรถแกรถแม่ซ้อมแล้ว
อ่ะมาแกะเลย ให้ลูกเราปะ
แล้วเราเนี่ยปะเอาไว้
เราเลย
มา
ข้างล่างเลยครับพี่
พี่
เออเอาไว้ข้างหลังซะ
มาเด้อพี่น้องแล้วก็เอาจะเฮ็ดเด้อค่ะก็คือ ปอกแล้วเนาะ คนละแผนกกันนะคะ
เนาะ
อันนี้เรามาใช่เอา
เอาเราไปใส่หั่น เวลาวางไว้นี่ก็ได้ วางนี่ก็ได้
<laughs> เราเด้อค่ะนี่พี่น้องกสิเหลาแบบนี้เด้อค่ะ
นี่แม่แล้วเราเนี่ย
ซ่อม
แม่เอามาให้เราน่ะ
จ้ะ
เอานี่เรา
นี่ซ่อมงามๆแบบนี้นะคะ
เตรียมหมดแล้ว
ปลาสีหนึ่งเขากระล่างหน่อยนึงแล้วเขาก็ไปหนึ่งเลย
จ้า
เนาะไม่อัดถุงเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องปัญถามเข้ามาหลายอยู่ค่ะ อยากเฮ็ดให้ตู้เบิ้งอยุดหน่อยค่ะเดี๋ยวแล้วเสริมสิพยายามเฮ็ดจากซึ้งหนึ่งก่อน เหลาติวออกเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะซ่อมให้งามนั่นล่ะค่ะ ส่งไปยังกินบ่ได้เด้อค่ะต้องไปต้มก่อนเด้อพี่น้อง
ต้มก่อนเด้อจ้าต้มจืดๆ
<laughs> ยังบ้านได้จืดเด้อค่ะเอาแค่ถนอมไปแบบอันนี้ซื่อๆแล้วไม่ต้องไปต้มก้อนอีก น้องนางดินกะอะไร70 บาทคือกันเด้อค่ะ พี่น้องได้น้อยใหญ่ก็สิได้ตองตามน้อง <laughs>
ย่านเยอะนั่นน้อยใหญ่นี่
แต่ว่าปอกแล้วก็ไม่ใหญ่หลายนี่แหละแม่
เนาะ ย่านได้หน่อยๆเนาะ
ตามน้ำหนักแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าขายอยู่บ้านเดี๋ยวเสริมก็ขาย80เด้อค่ะน้องนางดิน ต้มขายอยู่บ้านขาย80ขายน้อยดิบขายอัน50ค่ะ น้อยดิบให้น้องไปขายให้ขายดีดี นึกว่ามันจะขายหมดบ่เนาะกับแม่กับครอบครัวรุ่นกัน <laughs> กับครอบครัวกับไอ้แม่รุ่นกันค่ะสิขายหมดบ่น้อยบ้าเบี้ยไปขายเนี่ยมันสั่น หมดเกลี้ยงนี่เหรอแล้วอ่ะ พี่น้องมันซื้อดีไปนั่นซื้อเพิ่น ไหนเห็นในคลิปนั่นเถอะเนาะ เพิ่นซื้ออะไรเพิ่นเนี่ยสาวเสริมซื้ออะไรเด้อ <laughs> น้องเพิ่นว่าน้องไอ้พี่สาวเสริมมาสั่นบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกออกกล้องอันนั้นเนาะเถอะเนาะ สาวเสริมซื้ออะไรเด้อมาสั่น ซื้อมาและก็แบ่งให้เราบัดนี้ค่ะเมื่อวานนี้ได้600ป่ะแม่
อ่า600
ได้600กะหาร3ค่ะ หาร3เลยเนาะ
น้ำสาม
หาร3ค่ะ น้องสายว่าโอ้มือหนา ไปแบ่งน้ำไม่ให้ดอกสั้นคนดีใจค่ะ <laughs> ดีใจหลาย
นอนนี่ยานได้ซี่น้อหาน้อย ก็โลนี่ยาน
เอาออกหน่อยนึง
ซี่น้อยนะ โอ้นอตะกุ
งามนี่เนาะ
นอตะกุเนาะ
ตุกูหวานๆเด้อเนี่ยพี่น้องไปฝานก้อนค่ะอย่าไปต้มเป็นนอแบบนี้เด้อพี่น้องเอาอันพี่น้องซื้อไปแล้วนะ ฝานนะแม่เนาะไม่ค่อยจืดเหลว
จ้ะ มันฝานต้นบางๆเนี่ยจ้ะมีตองคม
บืดเดี๋ยวมีตองคมเนี่ยซอยเอาซอยเอา
มีตองคมซอยเอาซอยเอาเลยจ้ะ
หรือจะผ้าเป็นซีกอันเป็นยุเคียงก็ได้ครับพี่น้องอยากกินกับอันจิ้มกับปีอันนั้นเนาะแม่เนาะผ้าเป็นซีกเป็นซีก
จ้ะ ถ้าเป็นสีต้ม
คือเฮาผัดเนี่ย นั่นล่ะกระแสเพื่อกัน
หน่อใหญ่ใหญ่จ้ะ
โอ้ยไงครับน้องไม่สมร้อยอีกนิดนึงเด้อค่ะร้อยเพิ่นนั่นออกหลายๆกันแล้วเสริมสิไปล่ากับแม่นี่ เท่าละ5-6 กระสอบเนาะแม่เนาะปีที่แล้วแม่ไม่ได้ไปน้ำกันไปกับนายหูดำกะมือละ4มือละ5กระสอบ นั่นล่ะหลายได้ค่ะ
เสร็จเราได้ยังไง
<laughs> สันลูกเสมอประหลังบ่
โอ้
กันเอาอ้อนไรกับเสียดายเนาะเธอเนาะคือจะปาดจวดออกเนี่ย ไปนำมาโทษนายหูดำนี่เนาะ ว่าฝนมีดว่าเข่าอีกตัวตีเธอ
นี่แค่ แก่เนาะ
<laughs>
หมอแม่เป็นเลยนะหมอ
โอเค
หมอเลยนะ
ว่าไม่สูงแตกเป้ากัน
บ่ แบ่งกันให้กินอ่ะฉัน นี่แตก
<laughs> ไอ้เหือนี่อ้วนดีค่ะสมบูรณ์ดีและกระบุกบันทรงแตกเป้ากันทุกคน เมื่อไหร่พวกพี่น้องจะเห็นไอ้ อันแนวยิ้มไส้อะ <laughs> สวัสดีค่ะคนก็อยากออกมาสวัสดีบ่แม่ <laughs> ซ้อมเนาะค่ะแล้วก็สิไปหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้เป็นถุงเป็นถุงต้องได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกค่ะค่ำก็ได้สิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะบอกไปก่อน ได้ใส่น้ำไปหม้อหนึ่งแล้วนะ
มันเป็นหนึ่งไงเนี่ย เอาเข้ามาล้างแล้วใส่ถุงเลย
ไปเบิ่งอันหมอแม่น้องก็
ล้างดีๆก็นะเธอ
ต้องลองไปเบิ่งหมอให้แม่
ล้างไหม สิได้เข้าไปซื้อซึ้งไหมนะแม่เนาะ
จ้ะ
ซื้อจาก3ถาดนะแม่แม่ลูกว่าน่ะ
ซึ้งไงวะ
ซื้อซึ้งไงไปเลย
ตามหานเลยวะ
ขอบพระคุณหลายๆนะค่ะพี่วิจิตราเนาะค่ะ
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
คิดว่าไอ้ถ้าสมจำว่าผิดกับพี่วิจิตรามันซื้อให้เนาะค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะก็ใส่มาเป็นวิชาชีพหาเลย นี่ถ้าเสริมน่ะเป็นคนแบบว่าแผงของหรือว่าไอ้มีของที่ว่าใส่อีหยังแล้วก็บ่ค่อยซื้อไม่เป็นอย่างค่ะ พี่หลี ถ้าเสริมต้องเป็นนิสัยแบบนั้นเด้อค่ะ ใส่จนกว่าหูขาดหูแตกไปหรือว่าอีหยังเสียค่อยซื้อไหม เสื้อผ้าคือกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นมาแตะหน่อยเด้อค่ะ ขาดอะไรอยาว่าเสริมสิทีมเด้อค่ะ งดมองเย็บได้พุ่นล่ะ <laughs> งดมองเย็บได้พุ่นล่ะพี่น้องค่อยจะทีม
เราเสริมเป็นมาตะเกิดจ้ะ
เป็นมาแตะเกิดเด้อพี่น้อง
<laughs> มันมาเป็นบัดใหญ่
ว่าไม่มาเป็นบัดใหญ่เด้อค่ะ
แต่น้อยก็เป็นจ้ะ
ก็น้อยๆ ถึงแม่จะบ่เย็บให้ลูกก็เย็บเองเนาะเย็บเป็นแบบว่ามันบ่ถูกต้องดอกค่ะขอให้เป็นไส้แดงนะ เสื้อผ้าในสิเก็บเป็นม้วนเป็นมังไว้พุ่นล่ะ อันนี้คือนอกกระซักบ่แม่นบ่ ดึงไว้ก่อนได้เถอะนอกกระซัก รสชาติคือกันนั่นแหละเด้อพี่น้อง แค่นอกกระซักมันเป็นอันหน่อไม้พันน้อย น้อยกว่า ก็เลยต้องแยก สวยนี่ถ้าอยู่ดงงูเห่าเพิ่นกับแปลวจะโดนเลยเว้ยนะขนาดว่าโคก ปีนี้บ่ค่อยได้เข้าดงงูเห่าค่ะเพราะว่าถ้าไอ้อหย่างก็ล่ะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นไร่นาล่ะ ลงไปเพาะกระเทือนมันเนี่ยค่ะมี3-4ก่อนึงก็เลยบ่ค่อยได้เข้าไปเนาะค่ะ วันนี้เก็บเห็ดกะ เก็บเห็ดเพิ่นก็จะมีเจ้าประจำอยู่ค่ะในหมู่บ้านเนี่ยเอ้ยแก่มนะค่ะ
แก่แก่เก่งนะว่ะ
เอ้ยแก่มน่ะเราจะเป็นคนที่ว่าไอ้หาเห็ดเนาะแม่เนาะแล้วเจิมก็อยากให้เราได้ขายค่ะก็บ่ค่อยไปหาให้เราหาก่อนอีกอย่างก็ไปบ่ทันแล้วดอก
จ้ะ
แต่ว่าคันสิไปให้ทันก็ตื่นได้อยู่ อ๋อหลายๆใช่ป่ะ อ้าวเธอไปอยู่นี่ พี่น้องก็เสริมกับสิซอมไปกับแม่ก่อนเด้อค่ะแล้วก็สิปอกให้มันพอ
จ้า
สองซึ้งก็เนาะแม่เนาะแล้วค่อยไปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะสูตรเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงเนาะค่ะพี่น้องหลายๆท่านน่ะทางนครพนมหรือว่าสกลนครมันก็ไอ้เรียนมาถามเสาเสริมละปีเนี่ยค่ะไอ้หน่อไม้ทางบ้านเพิ่นออกหลายแต่ว่าจำหน่ายออกบ่ได้แน่กะไอ้เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดหน่อไม้ถนอมไว้นะคะ ก็สิเฮ็ดสูตรนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะอย่างน้อยๆเขาอาจจะเฮ็ดไอ้ กะประสบผลสำเร็จอยู่ดอกเนาะแม่เนาะคิดว่าน่ะค่ะบ่เนาเห็นบ่ค่ะที่ว่าเอามาแกงมาหยังนั่นล่ะค่ะแต่ว่าหนึ่งให้ได้ปริมาณจากนาทีให้ได้เท่านั้นล่ะค่ะก็มีบางเทื่อว่าไอ้ไฟเฮาบ่อยู่แน่หั่นอาจจะมีเพี้ยนไปแน่เนาะแม่เนาะ
ก็บ่เน่าหรอกจ้ะ ไฟเฮาบ่ได้ระดับกัน แม่น
ค่ะถ้าไปเบิ่งตอนหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวปอกก่อนค่ะ
เริ่มมืดเริ่มค่ำเขาแล้วพี่น้อง
เริ่มทำพี่น้องเขาก็สิเฮ็ดเด้อค่ะมื้อนี้กะไอ้ถือว่าไอ้สิมาบอกสูตรพี่น้องน้ำนอกเพราะว่าเพิ่นนั่น
ทำแล้วจ้า
ขอเขามาหลายอยู่เด้อค่ะว่าไอ้เฮ็ดให้เบิ่งแน่เนาะค่ะเป็นหยังคือซ่อมเนาะค่ะหลายๆอย่างดอกมีหลายสูตรแต่นี่สูตรบ้านสาวเสริมค่ะนอนนั่งดินเด้อค่ะนี่พี่น้องปอกออกเรียบร้อยแล้วคือเขาปอกย่นเนาะค่ะแล้วก็มาซ่อมเนี่ยค่ะซ่อมติ้วซ่อมหยังเพิ่นออก ล้างหน่อยนึงอยู่เด้อค่ะเพราะว่าให้เพิ่นขาวเนียนเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นขาวเนียนค่ะ
ล่างขี้ดินเดี๋ยวมันมีขี้ดิน
ล้างขี้ดินล้างหยังออกเพราะว่าบางทีอันเขาจับมันเปื้อน ซ่อมออกงามๆอันพี่น้องถามว่าบ่ปอกเฮ็ดได้บ่ น่าจะได้อยู่เห็นเพิ่นเฮ็ดแต่ว่า ของหนึ่งโดนขึ้นเนาะแม่เนาะต้องหนึ่งโดนแล้วก็คักก็เก่าค่ะ
หนึ่งโดนแล้วก็บ่รู้ว่าสิสุกแบบใด
บ่รู้สิสุกแบบใดแต่ว่ากะ
คันสุกก็บ่รู้ว่าสีมันอยู่จั่งใดจังซี้นะ
บ่กะสิรู้อยู่ดอกกะสิคืออันเปลือกหน่อไม้ต้มเนาะแม่เนาะ
สิคือเปียกหน่อไม้ต้มบ่
คันแม่นว่ากะเฮ็ดอีหลี
แล้วก็ล่างใส่ซิงสิบ่เหรอ
เด้อค่ะแล้วก็ใส่ซึ้งเด้อพี่น้อง ใส่ซึ้งไปเลยหลายๆพื้นที่เพิ่นก็เฮ็ดบางอันน่ะเพิ่นเอาใส่ถุงก่อนเคยเห็นอยู่ค่ะ
แต่ว่ามันใส่ถุงก่อนส่วนมาก
ถึงแล้วเอาไปนึ่งทั้งถุงเลย แบบนั้นก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าได้คือกัน
ขั้นตอนนี้ยังถือมือได้นะค่ะขั้นตอนนี้ยังถือมือได้อยู่ แต่ว่าตอนเพิ่นสุกเนี่ยห้ามถือมือเด็ดขาด หาเนี้ยมาเตรียมจีบเอาจีบใส่ถุงปรุงออกมาแล้วแม่นนั่นเลย โอ๊ยอยากกินนี่ จะนอนทั้งดินค่ะ ปีนี้สิพยายามบ่ให้หน่อไม้ยาวเด้อพี่น้อง อยากเฮ็ดหน่อไม้นางดินส่งพี่น้องนะให้ได้กินหน่อไม้นางดินแซ่บๆกัน นี่เราติดสอมต่ออีกจังหน่อยนึงซะเนาะคำแล้วล่ะ
ครับ
นี่ค่ะให้มันเต็มซึ้งก็เนาะพี่น้องนี่ล่างออกแบบนี้แล้วค่ะแล้วก็ไปตั้งน้ำห้อนไว้ร้อยหนึ่งเลยไปเนี่ยค่ะ
ครับอืม
หนึ่งเด้อไปเนี่ยพี่น้องเด้อค่ะหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ถ้าเสริมเฮ็ดสูตรนี่มันหนึ่งได้เท่าละหลายเพราะว่าเขาว่ามีแบบอันเขาเฮ็ดสูตรพี่น้องเนาะค่ะมันจะต้องมีซึ้งใหญ่ๆล่ะกะสูงๆอ่ะนะเป็นหม้อหนึ่งใหญ่ๆน่ะเอาใส่แพ็คถุงแพ็คถุงแล้วเป็นหนึ่งพร้อมกันก็ได้อยู่ค่ะแต่นี่เขาจะหนึ่งได้เท่าละหลายโลเนี่ยซึ้งตัวนี้จะหนึ่งได้เท่าละ7 โลนะค่ะเนี่ยคิดว่าน่ะ7 ถุงขึ้นนะค่ะปิดไว้ค่ะ ใส่นะใส่เวลาเนาะค่ะคันไฟอุ้ย
ประมาณ อืม
จะเสริมว่าใส่เวลาประมาณน้อยใหญ่กะคิดว่าเครื่องชั่วโมงเด้อค่ะจนหน่อไม้สุกนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นหน่อไม้สุกจนเละเด้อค่ะเพราะสั่นหน่อไม้สิเละโพดปิดเลยค่ะ
นี่
มึงดูพี่น้อง
น้ำย่าเอาซอสบ่ละ
โอ้เหลือง
ได้ละค่ะเนี่ยพี่น้องได้รับร้อยละค่ะ
เอาลูกเอาซอสบ่
ไปบรรยากาศเขาไปแพ็กกันเลยเนาะค่ะ
มาครับนี่
ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง
จ้า
สุกแล้วบัดเนี่ยค่ะ แมงไหม้กับลายพี่น้องอยู่นะน่ะ
ยังใหม่
คุณน่ะ
อืม
มึงดูค่ะสีงามอยู่เนาะ แมงไหม้ดินี่
ยังใหม่แล้ว
แมงไหม้น้อยค่ะ
ยังใหม่น้อยหลาย
ตัวน้อยๆดอก แมงอย่างบุก
อันนี้ยำคืนยังใหม่
อย่างเงี้ยเมื่อคืนยังสิล่ะค่ะมาคำเนาะพี่น้องแล้วส่วนหลายกับเฮากับมาเวนเฮากับเฮ็ดนั่นอยู่ค่ะ นี่เด้อค่ะเฮาก็เตรียมไว้เลยปะเนี่ยพัฒนาเอาทางนี้จ้ะ
เป็นแม่จะไปเฮ็ด
จ้ะ
จุ่มมันนี่
มาปึ๊บ ง่ายเนาะค่ะนอนนั่งดินโหสุกอ้วยสวยดีนี่คีบเลยเด้อค่ะขั้นตอนนี้ห้ามถือมือเด้อพี่น้อง ห้ามถือมือเลยค่ะเนี่ย เราก็ต้องคีบเข้าไปเลย ไอ้ตอนนี้มันยังห่อนอยู่รู้สึก
เอานอกสันใส่กันนั้น
สิคะกันแน่เด้อค่ะพี่น้อง
นอกสันตุปุ
สิคะกันแน่
นอกสันตุปุ
เพราะว่าอย่างตีค่ะ เอาอันนี้นะไอ้อหย่างก็ล่ะ อันแรกแหกมันเนี่ยเนาะ
เป่าหน่อยนะลูกนะเป่านะ
แรกแหกมันก็สิตื้มไปน้ำ
เป่าเป่าด้วย
ตื้มให้น้ำค่ะพี่น้อง เอา
ไม่รู้เราไปเลย
โอ้ไปโหได้หลายอยู่เด้อเนี่ย รับซับกันค่ะ
หลายเยอะ รับกันน้ำไปเลย
ซับกันน้ำสุญญากาศก็เป็นสุญญากาศแบบน้ำเลยนะค่ะ สุญญากาศแบบน้ำเอาบ้องใส่อีกน้ำกันเติมได้หน่อยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่ได้เลยเนี่ยค่ะปึ๊บ
จ้าได้โลนึงแล้วเนี่ยจ้า
นี่สุญญากาศแบบน้ำเด้อค่ะ คุณไหนได้ตั้งหลาย
จ้า
นอนทั้งดินเด้อค่ะ
จ้า
วูบลงไปเลยแล้วก็หวบเอาเนาะค่ะ ให้เพิ่นแน่นตึ๊บ เด็กพี่น้องเห็นบ้าง <laughs> งามงามค่ะเครื่องสุญญากาศก็มีอยู่ที่เนาะแม่เนาะค่ะแม่เนาะจะซื้อมาสูบเนาะ
จ้า จ้า
ซื้อมาสูบก็ได้อยู่นะค่ะอันนี้เฮ็ดเป็นบ้านบ่มีสารอีหยังเด้อพี่น้องบ่ต้องย่านสารกันบูดสารกันเสียหยังบ่ต้องย่านค่ะบ่มี เลย ย่านตะแมงนี่ล่ะหน่อยนึงแมงก็บ่มีพิษดอกเด้อค่ะ อาจสิตกไปแน่ถือไปแน่กันสาวเฉิ่มก็ต้องขอโทษน้ำเนื้อพี่น้องเนี่ย แมงไหม้
มาน้ำไฟจ้ะ
มาน้ำไฟ
อยู่ทงน้ำมันนั่น
อยู่ทงนะ
แมงมันหลาย นี่เขามาคำเขาก็ไปเฮ็ดคำ
มาคำ
ก็เลยมีแต่แมง
ได้เห็ดคำ เห็ดคำมาคำได้เห็ดคำ มาเว้นก็ได้เห็ดเว้นมาเว้นก็ได้หน่อย มาคำก็ได้หลาย เติมไปเลยค่ะนี่นอกขาวกันนี่
เรียบร้อยนะครับนี่
เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จ้าแล้วแล้วจ้ะ
ยาแล้วครับถุงหนึ่ง
เสร็จแล้วเด้อค่ะ
ได้โลแล้วบ่ลูก
โลกว่าไปเลย
ถุงสอง
เสร็จแล้วเด้อค่ะใส่สองสั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
สองสั้นค่ะเห็นบ้านน่ะแมง ยังไหนบ่นี่ <laughs> แมงอยู่นอกถุงกับขายอยู่ดอกเด้อพี่น้อง เฮ็ดกันแบบเลี้ยวๆนี่รถเด้อค่ะ กันแบบเลี้ยวๆเลย คือปูเอาน้อยไงนี่เนี่ย นอกขาวนี่ไงสลับกันค่ะ สลับกันน้ำ เอาไงได้ละไปจ้ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อน้องใหม่ น้ำนี่ ปึ๊บ
นี่จ้า
ได้แล้วค่ะ
2 โลแล้วจ้า
2 โลแล้วหมอหนึ่งจะได้ยุบประมาณ7 โลเนาะแม่เนาะ
จ้า
6 โล7 โล
โลโล
คันอัดแน่นก็ได้7 โล อัดแน่นโอ้ย อัดแน่นก็จะได้7 โลนะคะ อันนี้เอาไปเฮ็ดนี่ต้มก้อนเด้อพี่น้องน้ำใหม่เพราะเป็นน้ำใหม่จืดเด้อค่ะ
น้ำใหม่สดๆเลยครับ
น้ำใหม่สดๆเด้อค่ะเฮ็ดจังสี่จะเสริมบ่ได้มาเก็บไว้เป็นปีแล้วค่อยส่งให้พี่น้องเด้อค่ะซ้ำพี่น้องได้กินน้ำใหม่สดนั่นแหละ
จ้า เอาไปฮอดไปต้มก่อนนะจ้า
ไปฮอดไปต้ม ฝานต้มเนาะแม่เนาะ
ฝานต้มก่อนแล้วก็คันผู้เพิ่นอยากกินกับแก้วกับปีกะ เฮาก็อัน
มักสิ้นแบบใดฮะนะพี่น้อง
เฮ็ดชิ้นแบบใดก็แต่ว่าขอให้ต้มโดนแน่อยู่จ้า
ให้ต้มนี่แต่ว่าถ้าไปต้มเป็นนอเลยจังสิกะ
เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ออกขม
ถ้าอยากกินอรรถรสเป็นนอเลยกะ
หลายอยู่
ก็สิเปลืองแก๊สได้หน่อยนึง เพราะมันนอใหญ่ค่ะ มันนอใหญ่ มีแต่นอนนั่งดินหมดเด้อค่ะยาวๆก็ถือว่ายังเป็นนอสั่นอยู่เพราะว่าบนหัวจะตั้งนอเด้อค่ะคะกันไปให้พี่น้อง นอยาวไม่ค่อยหลายดอกค่ะ
จ้า 3 โลแล้วจ้า
เติมไปอีกค่ะ แม่ ปึ๊บ นองามขาวจั่วปะนี้
จ้าสุญญากาศฮัดตึ๊บอีก
สุญญากาศอันนี้เราก็เบิ่งใน YouTube เป็นพ่อแม่
จ้ะ
เบิ่งใน YouTube เนาะ นี่ราคาเนี่ยมาซึ้งนี่เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งว่าสิได้จักโหลเนี่ยค่ะแล้วเสริมกับแม่กับสิเดี๋ยวแพ็คหมดซึ้งนี่ละกับสินั่นแหละเด้อค่ะนี่ล่ะพี่น้องน้ำไม่ถุงเขาเนี่ยค่ะ นี่เด้อค่ะ70 บาทค่ะเบิ่งพี่น้อง
สดๆนะครับ
นอนนั่งดินแล้วก็นอนนั่นเต็มๆนะคะถุงละ70 บาทเนาะไม่ปีนี้เด้อค่ะเริ่มแล้วพี่น้องแต่ว่ากะมีแค่นี้เด้อค่ะเนี่ยมื้อหน้าไปหาอีกก็ค่อยจะได้มาเฮ็ดอีกแล้วค่ะช่วงนี้เพราะพี่น้องเพิ่นก็อยากน้ำละเสริมกับสิส่งให้นะค่ะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้เนาะค่ะมาบอกสูตรวิธีเด้อค่ะพี่น้องอันนี้สิฟ้าวเฮ็ดกันเพื่อสิเย็นก่อนคันเย็นละอยู่ยากไอ้เฮ็ดยากเนี่ยค่ะฟ้าวเฮ็ดเลยเพราะว่าเขาปรุงออกมาเสร็จค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่
ได้สวัสดี
จ้
ะ
ครับ
า
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะบ่เน่าแน่นอนค่ะ